สบายดีทุกคน มื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้ขอนแก่น มื้อนี้เรามาอยู่ที่ทะเลทุกคน อ่า เห็นชุดแบบนี้ ลมพัดผมลม ลมพัดเสื้อแบบนี้บ่มีอยู่ไสเนาะ มื้อนี้เรามาอยู่ที่ทะเลพัทยาค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้ของอ๋อ คลิปนี้คือบ่แม่นมื้อนี้เนาะ บ่แม่นถ่ายมื้อนี้ คลิปนี้คืออ๋อถ่ายไว้โดนแล้ว แล้วก็เคยเอาลงแล้วเนาะ แต่ว่าเอามาให้ทุกคนได้เห็นอีกเทื่อหนึ่ง ที่เอาไปทะเลมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อ่า เพราะว่าบางคนก็อาจจะเห็นแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเป็นการที่เอามาให้ทุกคนเบิ่งใหม่เนาะ อันนี้คือเอาไปมาโดนแล้วนะ น่าสิเป็นจักเดือนละ หลายเดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าไปใหม่ให้ทุกคนได้เบิ่งใหม่เนาะ ไปมื้อหน้านี่สิไปไสน้อทุกคนว่าอยู่ไทยนี่ทะเลที่งามที่สุดนี่อยู่ไส ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้อ๋อแด่เนาะว่าทะเลอยู่ประเทศไทยนี่บ่อนใดที่งาม อ๋อเห็นมาเกาะกูดบ่ เกาะกูดก็งามเดะ แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ไสเนาะ อ่า แล้วก็เกาะอิหยังอีก เกาะเสม็ด เกาะกระบี่ <laughs> บ่อนใดอีก อ่า อันนี้พาเด็กๆย่างเลาะเล่นเนาะ มื้อนี้ก็อ้าย อ้ายเพิ่นบ่ได้มา เพราะว่าช่วงที่ออกไปนี่ ช่วงที่ตอนที่ออกไปนี่คือว่าทุกคนน่าสิแบบเป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดก็เลยว่าเออบ่ได้ อ่า บ่ได้ไปนำ อ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปนำเนาะ เพราะว่าเราบ่สบายเบิดเลย นี่เราก็เลยพากันแบบย่างเลาะก่อน เรามานี่เรามาเที่ยวนี่ประมาณสามวันสองคืนค่ะทุกคน อ่า นี่ก็สิเป็นแบบทะเลสงบนิ่งคัก บรรยากาศคืองามแรงหั้นน่ะ คันแบบว่าเออมี เพิ่น เพิ่นว่าไปอันทะเลนี่มันมีบ่อนกางเต็นท์บ่ อันนี้ถามเป็นความรู้เนาะ เพราะว่าซื้อเต็นท์มาแล้ว ซื้อเต็นท์มาแล้วก็อยากใช้แหน่หั้นนะ ก็บ่อยากว่า คันว่ามีบ่ มีอ่า อ่า เพื่อน อ่า ของสามีแนะนำว่า มีบ่อนกางเต็นท์อยู่ อยู่ริมทะเลเลยว่าซั่นเดะ แบบอยู่ใกล้ๆทะเล เรากางเต็นท์เราก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้ซี้นะ โอ้ แบบซั้น แบบซั้นมันน่าจะดีกว่าไปนอนโรงแรมเดะ ออว่า เพราะว่ามันก็จะประหยัดค่าที่พักไปหลายเติบเนาะ เราก็สิได้เอาเงินมาไปซื้อกุ้งซื้อหอยปูปลาแมลงภู่ โอ๊ย เอามากินปาร์ตีกันเนาะ คันว่าแบบว่าไปนำกันเป็นกลุ่มเป็นพวกซี้เนาะ ก็เฮ็ดบาร์บีคิวนู่นนั่นนี่กิน คันว่ามีบ่อนกางเต็นท์หั้นใด ที่เราหมายถึงเนาะ มีบ่อนกางเต็นท์ มีบ่อนให้เราเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่กินแบบปิกนิกจั่งซั้นน่ะ มันน่าจะโอเคก่อน เพราะว่าที่พักก็บ่ได้ถูกถูกเนาะ อยู่ทะเล อ่า อยู่ทะเลพัทยาเนาะ พัทยา อ่า ภาษาออก็สิเป็นพัทยาว่าซั้นเดะ อ่า อยู่ทะเลพัทยานี่ก็บ่แม่นถูกเดะเนาะที่พัก คันว่ามีแบบนี้ก็โอเคเลยเนาะ อันนี้ก็จะพาเด็กๆแบบไปย่างเบิ่งริมทะเลจักหน่อย อ่า อันนี้ก็คือมื้อที่หนึ่งเนาะทุกคน มื้อที่หนึ่งเราก็สิแบบย่างเลาะเบิ่งว่าอยู่มีบ่อนเล่นบ่อนใดที่เขาเจ้าให้เล่นเนาะ อันนี้บ่ บ่แม่นที่เล่นเนาะ เพราะว่าบ่อนเล่นจะอีกอยู่พู้นที่คนหลายๆหั้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งในอีกบ่โดน <laughs> อ่า มื้อต่อมาเราก็สิมานี่แหละไปกินอาหาร ไปกินปลาหมึกดำ กุ้งผัด เอ้ย หมึกผัด ผัดอิหยัง ผัดน้ำดำ กินแล้วแข้วก็สิดำเนาะ ลูกอันนี้ลูกหน้าอารมณ์บ่จ่อย เพราะว่านอน นอนหาใจตื่น นอนหาใจตื่นก็เลยแบบอารมณ์ยังบ่จ่อยเนาะ ให้แม่กินไปก่อน คือแบบอาหารโอเคเลย ลูกสาวกินได้มันบ่ได้เผ็ดเนาะ ลูกสาวกินได้ทั้งสองคนเลย เพราะว่าอาหารมันบ่เผ็ด สั่งมาแบบมารอบหน้าคือลูกชายนี่ต้องมาแล้วเนาะ กินปุ๊บฟันดำปั๊บ ลูกสาวสองคน กินอาหารเสร็จแล้วเราก็สิลงไปเล่นทะเลกัน อ่า พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเบิ่งผู้สาวใส่บิกินี่หรือยังทุกคน นั่นฝรั่งใส่บิกินี่นอนอาบแดด ปะติโท ปะติเท อาบแดดตั้งแต่เที่ยงเนาะ ตั้งแต่แบบ อ่า แดดแรงๆนี่ โอ้ย คันแม่นเป็นออนี่ดำเป็นนั่นน่ะ ขนาดท่าให้แดดบด อันนี้คือห้าโมงแลงแล้วเด้ทุกคน แดดก็ยังบ่ลง แดดยังบ่ลงให้เนาะ เพราะว่าแดดอยู่นี่มันเป็นหยัง นานค่ำ <laughs> เพราะว่าอั่นสิให้แดด แดดห้าโมงแลงก็ยังร้อนนะทุกคน แบบว่ายังร้อนอยู่เนาะ แบบโต อ่า ถูกแดดก็ยังร้อนอยู่ สิลงไปเล่น สิพาเด็กน้อยลงไปเล่นท่าให้แดดบดอยู่ตอนนี้ เด็กน้อยก็อยากเล่นแรงละ แบบทนบ่ไหว เห็นเขาเจ้า อ่า เล่นน้ำก็เลยอยาก อยากไปเล่นแล้ว โอ้ อีแม่ก็ท่าให้แดดบดอยู่ลูกเอ้ย ไผที่มาทะเลทุกคน ออแนะนำให้แบบให้ซื้อที่แบบที่ตักทรายที่นู่นนั่นนี่ คือซื้ออยู่ไกลๆหรือว่าเตรียมพร้อมมาแต่บ้านโลด เพราะว่าให้มาซื้ออยู่ อยู่บนทะเลนะมันจะบ่มีขาย มันจะมีขายอยู่บนทางอัน หนทางมันคนหลายๆ บนรถเที่ยวพู้นเนาะ แต่ว่าคันมีลูกน้อยแบบซี้ เราจะจับมือลูกเราก็บ่ได้ซื้อหยัง คันเตรียมพร้อมมาแต่บ้านคือโอเคเนาะ มันจะโอเคก่อน คือแบบมาเที่ยวกับลูกตอนยังน้อยนี่ มันเป็นอิหยังที่มันลุงตุงนังของนี่หลายแรงเนาะทุกคน อันนี้พร้อมที่จะลงไปเล่นแล้ว พาลูกไปเล่นแล้ว ตะเว็นคือยังบ่ทันตกเนาะ บางคนที่เป็นคนกรุงเทพเนาะ อาจสิบ่รู้เนาะว่า อ่า ว่าตะเว็นเนี่ยแปลว่าหยัง ตะเว็นก็คือพระอาทิตย์แหละเนาะ เพราะว่า อ๋อ เว้าภาษาลาว อ่า บางคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ ตะเว็นคือพระอาทิตย์นะคะ ส่วนอีเกิ้งก็คือดวงจันทร์ <laughs> ภาษาลาวกับภาษาอีสานคล้ายๆกันเนาะ เราสิแบบเว้าคล้ายๆกัน แล้วก็สื่อสารกันก็เข้าใจกว่า อันนี้พาลูกๆมาเล่นละ เริ่มเล่นทรายแล้วเนาะ คือถ้าออกจากบ้านนี้เด็กๆคือจะชอบมากเลยค่ะ คือมักแรงเนาะ เวลาที่ออกมาเล่นนอกบ้านหรือว่าสิไปเที่ยวนี่ คือเขาเจ้าจะมัก มีแบบบ่มีเครื่องเล่นก็สามารถที่จะเล่นได้ เล่นทรายนู่นนั่นนี่เนาะ อันนี้ออกก็เบิ่งมาจากอันในทีวีเนาะ เห็นเขาเจ้าเล่นก็เลยพาเด็กๆมาเล่นกัน เฮ็ดโดนัทแบบขี้ทราย เอาขี้ทราย <laughs> คือตอนนี้เฮ็ดได้แล้วดีใจแรง ลูกสาวเนาะ อ่า ลูกสาวผู้น้อยเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกัน อยากแบบเรียนเฮ็ดนู่นนั่นนี่ อ่ะ <laughs> มักแรง สนุกแรงเนาะ อันนี้คือเด็กๆคือจะมักแบบเล่นขี้ทราย คือบ่นี้ออจะพาพ่อกับแม่มาเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนสงกรานต์ปีที่แล้ว พามาเล่นอยู่นี่แหละ พามาเล่น อ่า อยู่พัทยานี่เนาะ พัทยา โอ๊ย เป็นหยังคือออกพัทยาตลอด เคยพาพ่อพาแม่มาเล่นนี่เนาะ เป็นอัน ตอนสงกรานต์ ตอนสงกรานต์พาเพิ่นมาเล่นช่วงสงกรานต์ คนก็บักหลายหลาย ช่วงสงกรานต์คิดว่าคนสิแบบบ่มาเล่นทะเล แต่บ่แม่นเนาะ ช่วงสงกรานต์จองโรงแรมก็จนว่าเกือบบ่ได้เนาะ แบบว่าโรงแรมตัวใดคือเต็มเบิดต้องโทรมาจองก่อน โทรมาจองก่อนเป็นแบบหลายมื้อเนาะ หลายมื้อเติบ คันบ่โทรจองนี่คือบ่มีบ่อนนอนทุกคนเอ้ย แต่ว่าคันว่าเป็นตอนนี้คือเอาเต็นท์ไปอย่างเดียวเนาะ ซอกบ่อนกางเต็นท์เลย บ่อนกางเต็นท์ เพราะว่าเรามีเต็นท์แล้วเดะ เราก็ต้องแบบใช้ให้คุ้มค่าเนาะ ลูกก็จะเอามาโชว์ละ คือเราจะพากันเล่นอยู่ตรงนี้นานพอสมควรนะคะ เพราะว่าแบบแดดก็ไม่มีแล้วไม่มีแดดแล้วนะ พากันเล่นแบบจนมืดเลยนะนี่ตรงนี้ คือเราก็พากันเล่นเล่นอย่างนี้นะ แล้วก็ลงทะเล เพราะช่วง ช่วง ช่วงที่ออกไปเล่นนี่มันคือแบบร้อน อากาศร้อนขนาดมีลม มีลมตลอด แต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ คนก็ไม่ได้น้อยๆนะคะ ตอนวันนี้ที่เอา อ่า ที่เอาไปนี่มันเป็นงานของอะไร เขาจัดคอนเสิร์ตอยู่ข้างๆนิด ตรงที่กั้นเขาก็จะมีให้กั้นให้แบบว่าไม่ให้เล่น อ่า นอกอันนั้นเนาะ แต่ว่าออกมา มาเล่นผิดเนาะ มาเล่นผิดตรงนี้คือ คือตรง ตรงเมื่อกี้อ่ะ เขา เขาไม่ให้ออกไปเล่นตรงนู้น เพราะว่ามันจะเป็นน้ำลึก ก็เลยแบบเข้ามาเล่นตรงที่เขากั้นไว้ เขาให้เล่นอยู่ตรงนี้นะ ตรงข้างตรงเมื่อกี้เล่นผิดที่ผิดทาง <laughs> คือเอาชุดบิกินี่ไปหลายชุดอยู่เลยทุกคน แต่ว่ามันบ่ผ่านเนาะ มันบ่ผ่านสายตาสามี <laughs> ชุด อ่า บิกินี่ไปประมาณ สามสี่ ชุดแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันโป๊เกินไป ก็เลยบ่ได้ใส่ ได้ใส่ชุดนี้แหละ แถมผ้าคลุมมาด้วยค่ะ แถมเสื้อคลุมด้วยนะคะ คือแบบช่วงเป็นสาวใส่หยังก็ได้เนาะ แต่เป็น แต่
ข้าไม่เดินลงไปนะลูก
มีสามีแล้วใส่หยังก็ต้องรายงานเพิ่นเนาะว่าใส่ได้บ่ ตัวนี้ต้องผ่านผู้จัดการส่วนตัวนะเนาะ อันนี้แบบคันว่าเพิ่นว่าบ่ผ่านก็คือบ่ได้ใส่ อ่า ซื้อมาก็บ่ต้องใส่ค่ะ ซื้อมา ซื้อมาโชว์ไว้เพื่อได้ซื้อก็พอเนาะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> อันนี้พาเด็กๆแนวนี่ ลิ้นแล้วลิ้นที่ทรายอีกแล้ว อ่า ลิ้นทรายอีกแล้วเนาะ เราก็จะลิ้นทรายแหล้วเบิดมื้อเบิดวัน คันว่าออกมาแบบ มาแบบนำหมู่นำพวกนี่ก็สิได้ขี่พู้นแหล้ว เจ็ตสกี ขี่บานาน่าโบ๊ทพู้นแหล้วเนาะ เพราะว่าเราก็สิแบบลิ้นแบบอะไรที่แบบมันแบบท้าทายหน่อยหนึ่งอะเนาะ ตอนที่มานำ อ่า สาวดาวเนาะ สาวดาวสะใภ้เชียงราย ก็พากันไปเกาะล้าน แล้วก็พากันไปขี่บานาน่าโบ๊ทเนาะ ตอนที่ยังบ่มีลูกกันพู้นแหละ มาแต่สมัยที่ยังแบบยังบ่มีลูกเนาะ ช่วงนี้มีลูกแล้วอดค่ะ อดขี่ ขี่หยังก็ขี่บ่ได้ เพราะว่าต้องดูแล ดูแลลูก พาลูกมาลิ้น ก็ลิ้นได้แต่ส่ำนี้แหละทุกคนเอ้ย แต่ก็แบบเห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขเนาะ มันก็แตกต่างจากตอนเป็นสาวเนาะ <laughs> ເຮົາກໍຖ່າຍໄວ້ ອອກກໍຖ່າຍໄວ້ແບບວ່າເພື່ອຊິໄດ້ເອົາມาเบิ่งตอนที่ลูกใหญ่ ลูก อ่า ลูกใหญ่แล้วก็เอาให้ ให้ลูกกลับมาเบิ่งเนาะว่าไปลิ้น เคยไปลิ้นบ่อนนั้นบ่อนนี้ ก็เอาถ่ายเพื่อที่แบบเอาไว้เป็นความทรงจำ ถ่ายตอนลูกยังน้อยนี่คือว่าแบบน่ารักน่ารัก บัดกลับมาเบิ่งคืนน่ะเนาะ อ่า ตอนที่ลูกยังเว้า เว้าแบบ ถ่ายไว้ตอนที่ลูกยังเว้าบ่คล่องเนาะทุกคน คันผู้ใดมีลูกน้อยนี่คือแบบถ่ายไว้หลายหลายเด้อ ออนี่ถ่ายแบบก็จนโทรศัพท์นี่แบบเมมเต็มเนาะ ทุกคนฟังเสียงคลื่นเนาะ คลื่นแบบซัดแรงคัก ซัดแบบซาดซาดซาดเลย เราอยู่ในนั้นเราก็แบบพากัน
หาน้ำมาน้ำตรงนี้สิคะหาน้ำตรงนี้
เบิ่ง เบิ่งอยู่ข้างเทิงมีคนแฮ่งหลายเนาะ
น้
บางคนน่ะเนาะ
ทำไมไม่ได้ล่ะ
มานอนแบบมานอนอยู่จนสอดแจ้งพู้นว่าเนาะ นอนอยู่ริมทะเลน่ะเนาะ
ไม่ได้เตรียมอะไรมา
ลิ้นไปลิ้นมาหันไปอีกเทื่อหนึ่งคือตะเว็นยังบ่ตกแต่ว่ามืดแล้วเนาะ
โอ้นไปแล้วสองคนน่ะ
อ่า ถ่ายไปคือว่ามืดเลยเนาะ ยังบ่เห็นคนเนาะ
ตอนนี้หกโมงแล้วนะทุกคนหกโมงแล้วแต่ยังบ่ค่ำเทื่ออยู่ยังคนคนบักอะไรอ่าถ้าภาษาไหมคะเอาภาษาใต้เหรอคะไหนเอาทำลงมาสิลูกภาษาไทยไม่ไม่ทันได้ไปเตือนให้
คือตอนที่ออ อั่น อั่น เสียง อั่น อยู่ข้างในมันจะเป็นแบบ
ว้า
เสียงเพี้ยนเพี้ยนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นจะ อั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
เปิดเพลงอยู่ข้างข้างเนาะก็เลยแบบว่าย้านติดลิขสิทธิ์ก็เลยเฮ็ดเสียงแบบเพี้ยนหน่อยหนึ่ง
ล้างมือค่ะ ล้างค่ะ หยุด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 ตรงนั้น จะตก รอก่อน รอก่อน <laughs> ค่ะ ไปไปไปเก็บมาค่ะ ไปเก็บมา อ่ะสนุกไหมคะ เป็นไหมคะ เป็นเป็นภาษาไทยค่ะ ว้าว พูดมาเลยค่ะ พูดมาเลย ว้าว
อ่า มาจบกันตรงนี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะ